บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ Tom yum noodle soup เดี๋ยวจะเอาไปเข้าไมโครเวฟ หก นาที ใส่น้ำ นี่คือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งรสต้มยำ ถ้าเกิดว่าเราเอาออกจากตู้แช่แข็งนะคะ ช่องฟิต เอาออกมาแล้ว ให้เราเปิด แล้วก็เทน้ำใส่ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟ หก นาทีค่ะ หรือไม่ก็เอาออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้มันหายแข็ง แล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ สาม นาทีก็พอค่ะ ถ้าไม่มีไมโครเวฟนะคะ ก็สามารถเอาใส่หม้อแล้วก็ไปตั้งไฟนะคะ อุ่นให้มันเดือดแล้วก็ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ บะหมี่ของเราเราใส่ไมโครเวฟ สาม นาทีค่ะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะ มีเกี๊ยวกุ้ง สาม ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติอร่อยไหมนะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำของเราหน้าตาดูดีมากเลยค่ะ มาชิมกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาลองชิมกันดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อือหือ รสชาติหอมเครื่องต้มยำมากเลยค่ะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำของบ้านเราเลยนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ แต่รสเข้มข้นค่ะ ออกเปรี้ยวหวาน เป็นบะหมี่ที่รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ ถือว่าผ่านนะคะสำหรับเรา แต่เราชอบรสชาติเข้มข้นนะคะ เราจะขอปรุงเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ใส่ถั่วป่นแล้วเราก็จะใส่พริกกับน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนทานรสจัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบทานรสจัดมากนะคะ ก็ถือว่าไม่ต้องเติมอะไรก็ใช้ได้ค่ะ รสชาติของบะหมี่ถ้วยนี้นะคะ อร่อยอยู่แล้วค่ะ คอนเฟิร์มเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าคิดถึงอาหารไทยอยากจะทานบะหมี่เกี๊ยว เหมือนบะหมี่เกี๊ยวบ้านเรานะคะ อือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ เจ้มจนมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมเกี๊ยวกันดู ชิมเกี๊ยว ชิมเกี๊ยวดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ข้างในมีกุ้งนะคะ หนึ่งตัวค่ะ ในเกี๊ยว อือหือ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย ขอแนะนำนะคะ เพื่อนๆไปซื้อมาทานกันนะคะ ปริมาณก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ทานอิ่มเลยทีเดียวค่ะ ลองไปหาซื้อมาทานกันได้เลยนะคะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามสิบสาม โครนค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเจ็ดนิด Channel ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปหาซื้ออาหารสำเร็จรูปมาชิมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ